มีแขกผู้มีเกือก
เกือบค่ะ
<laughs> มาทำมาทำแขกผู้มีเกียรติ <laughs> มาลองเก็บ
อืม
นี่ติดใจละ
หวาน
ไอติดใจละเอาลูกที่สองละโอ้โห
เดี๋ยวอือหือ
อร่อยไหมครับไออร่อยไหมครับ
เลือดไหม เยี่ยมไหมลูกเยี่ยมนิ้วอะไร
โอ้
นิ้วโป้ง
นิ้วโป้ง
ดูสิ
โป้งเลย
โอ้เข้าไปทั้งลูกเลย
อืม
อร่อยครับ
อร่อยเหรอครับโอ
เยี่ยม
อร่อยไห้มลูก
ยเยี่ยมเลย
อร่อยปกติไม่ชอบมะเขือเทศแต่ว่าอร่อย
อร่อยอร่อย
ปกติมันพันธุ์นี้มันมันทำให้ไม่มีกลิ่นมี
นี่นี่นี่
มันไม่มีกลิ่น
กลิ่นน้อยมีกลิ่นน้อยมาก
อืมอร่อยอร่อย
มีกลิ่นน้อยมาก
อุ้ยลูกที่เท่าไหร่แล้วนี่น้องไอ
มากินลูกสามลูกแล้ว
คิดไปสามลูก
อืมดูสิ ดูสิ
อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยอร่อย
อืมพรีเซนเตอร์ของจริงเนี่ย
อืม งำ
อืม
เด็กไม่โกหก เด็กโกหกไม่เป็นด้วยงำโอ้โห
อืม
เอาค่อยๆกินนะลูก เออเคี้ยวด้วยเคี้ยวด้วย ลุงมีอีกเยอะลุงมีอีกเยอะ
อืม
ลุงมีอีกเยอะครับ
เอานู้นเหรอ
<laughs> เอานู้น
เอานู้นเอานู้นอันนี้นี่นี่นี่ช่องนี้ช่องนี้
เอานู้นอ่ะ อร่อยไม่เคยหยุดครับผม
อันนี้ ด้านบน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 สุดเลยนี่โอเค
อ่าเห็นแล้วชื่นใจเลยนี่กินเลยลูกกินเลยลูก
อ่า
ปลอดภัยเลยล่ะ
ปลอดภัยแน่ๆอันเนี้ย
<laughs>
อุ้ย
ปากแดงเป็นยักษ์เหรอ องุ่นเหรอไม่ใช่องุ่นมันมะเขือเทศครับ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ